ชีวิตจะอยู่ยังไง ผัวฝรั่งไล่ออกจากบ้าน ลูกก็ยังเล็ก โอ้ย กลุ้มใจหลายๆ หาทางออกไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มานั่งคุยกันนะคะ วันนี้ก็เรื่องราวเนาะจาก เอฟ ซี ทางฝรั่งเศสนะคะ น้องก็มีลูกน้อยนะคะ ลูกก็ห้าขวบเนาะ ก็กำลังที่อยู่ในช่วงกำลังเรียน ชีวิตอยู่มาในห้าปี ห้าปี หกปี เข้าหกปีแล้วนะคะ ก็มีลูกมาตลอดงานก็ยังไม่ได้ทำ ผัวไล่ออกจากบ้านหมดรักแล้ว อืม งี่เง่าสารพัดหลายเรื่องราว แต่มันก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ทะเลาะกันนะคะ น้องเขาบอกเนาะ ไม่เป็นครั้งแรกที่ทะเลาะกัน แต่รอบนี้เหมือนเขาเอาจริงเอาจังนะคะ เราย้ำเราย้ำอีกจริงๆ แล้วเราก็อดทนนะเหมือนกันนะคะ เจ็บปวดเหมือนกันหลายๆครั้งที่เกิดขึ้น แต่มันก็ผ่านมาได้ วันนี้เขายื่นคำขาดเลยว่าเธอต้องออกจากบ้านฉันไป ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว ชีวิตคู่เราอยู่กันไม่ได้แล้วนะคะ มันก็เจ็บปวดเนาะ ทีนี้น้องบอกว่าจะทำยังไง โทรมาคุยกับยายจ๋า จะทำยังไงขอคำแนะนำหน่อยนะคะ เรามาย้อนถึงกฎของยุโรปกันเลยเนาะ อันนี้นะคะ ยายจ๋าขอเล่าเป็นวิทยาทานเนาะ กับประสบการณ์เพื่อนพี่ที่อยู่ใกล้ตัวและหลายๆคนที่เราได้พูดคุยนะคะ ไม่มีประสบการณ์ตรงจากยายจ๋านะคะ แต่กฎหมายของยุโรปเนาะ ไม่ว่าประเทศไหนๆยายจ๋าว่าคุ้มครองเด็กและผู้ใหญ่ อ่ะเด็กและผู้หญิงพูดผิด <laughs> นะ ตรงนี้เราควรรู้เลยนะคะ ผัวเมียปุ๊บปั๊บถึงแม้จะเป็นบ้านเธอก็ช่าง ไม่มีสิทธิ์ที่จะไล่เมียออกจากบ้านนะคะ เราแจ้งตำรวจได้ ถ้าเราไม่ผิดย้ำนะคะ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรผิดเนาะ เราเลี้ยงลูกอยู่บ้าน อืม นะ อาจจะมีปัญหาบ้างงงแงงเรื่องเงินเรื่องทองพูดคุย แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะไล่เราออกจากบ้านได้ อ่า การทะเลาะเบาะแว้ง เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีสติ อยากบอกทุกๆคนเลยว่าต้องมีสตินะคะ เนาะแต่หนึ่งสิ่งสำคัญอย่าให้เกิดขึ้นกับตัวเราคือทำร้ายร่างกาย แต่อารมณ์จงคิดไว้เลยว่าถ้าเรานิ่งนะ อ่า เรื่องการรุนแรงมันอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่เราก็ควรระมัดระวัง แต่ถ้ามันเกิดขึ้น อย่าปล่อยละเลย ทำให้เขาเคยตัวนะ แรกๆบอกไม่เป็นไรพอดีกันแล้วเอ้ย ฮอนี่จบเลย หนึ่งผ่านไป สองผ่านไป ทำร้ายที่สอง สามผ่านไปมันทำให้ฝรั่งเคยตัว ผัวของเราเคยตัวนะ อย่าเมานะ เออ ขอโทษขออภัยพูดฝรั่งฝรั่งจนติดปากนะ ผัวของเราเคยตัว พอเขาเคยตัวปั๊บเนี่ยทุกอารมณ์ร้อนของเขาพอออกมาเนี่ยเขาจะปั้งออกไปทันทีมันทั้งมีทั้งคำพูดและอารมณ์ที่ทำให้เราเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับน้องตอนนี้นะคะและหนึ่งสิ่งสำคัญบอกว่าฉันไม่รักเธอแล้ว ฉันไม่ต้องการเธอแล้วเธอออกจากบ้านฉันไปเลยนี่มันบ้านของฉันอ่าแล้วลูกล่ะ นะน้องก็เถียงอ่ะแล้วลูกล่ะนี่มันลูกของเธอนะฉันไม่แคร์อ่า you อยากได้ you เอาไปเลย you ไม่พอใจ you หอบออกไปเลยนะคะแกก็ร้องไห้เนาะยายจ๋าก็คุยกับแกว่าหนึ่งสิ่ง อดทนถ้าเรายังไม่มีทางออกสองถ้านั่งคุยเคลียร์กันยามเขาอารมณ์ดีถ้าเขาจะเลิกเราจริงๆก็ไปตามกฎหมาย นะสาม อย่าเดินออกจากบ้านโดยที่ อ่าแค่คำด่าของเขา เพราะความผิดมันอาจจะโยนมาหาเราเองโดยไม่รู้ตัวนะคะอันเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วนะ สี่เนาะ ถ้าชีวิตมันอยู่กันไม่ได้เนี่ยตกลงเดินหากฎหมายเลยบอกเขาเลยว่าเธอต้องทำให้เรียบร้อยว่าไงลูกอืมตั้งสติถึงแม้จะกัดฟันพูดเราก็ต้องพูด อย่าคิดและนิ่งให้เขาเป็นคนใส่เราเพียงอย่างเดียว นะเราเอ่ยเลยว่านี่มันลูกของเราทั้งคู่ ถ้าเธอคิดจะเลิกกับเราอ่าเธอก็ต้องให้เวลาฉันหนึ่งนะสอง ถ้าเธอต้องการให้ฉันออกไปไวๆเธอก็ต้องหาลู่ทางให้ฉันนะคะสามอืม ถ้าเธอไม่มีความรักจากฉันแล้วเราก็ควรจากกันด้วยดีอ่าเพราะสิ่งที่ว่าจะผลักดันแล้วไล่ออกจากบ้านแล้วหาทางออกหอบเสื้อผ้าไปบ้านเลยมันทำไม่ได้นะคะในต่างแดนเนาะ เนาะอดทน แล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวความรู้สึกของเราระบายให้เขารู้บ้างอ่าถึงแม้ อ่ามันจะไม่ดีขึ้นก็ตามอย่างน้อยเราก็ได้บอกความรู้สึกของตัวเองให้กับเขาอย่ายอมนะคะอย่ายอมแล้วก็ฟังแต่ฝ่ายสามีเพียงอย่างเดียวเนาะพอเขามีสติเออเราก็มาพูดความรู้สึกฉันจะไปยังไง เธอคิดไหมเออลูกฉันนั่นนี่ถ้าเขาบอกว่าฉันไม่สนมันเรื่องของเธอ นะถ้าคำนี้ขึ้นมาเราก็เดินที่อำเภอเลยพี่น้องคะ อ่าการหย่าร้างของต่างแดนมันมีกำหนดถึงหกเดือน ถ้าสมมุติว่าเซ็นกระดาษเรียบร้อยเสร็จแล้วเรายังไม่มีทางออกเรายังอยู่ได้ถึงหกเดือน และหนึ่งสิ่งสำคัญลูกนะลูกที่มีด้วยกัน ลูกที่มันมีด้วยกันเขาก็ทิ้งไม่ได้เราก็ทิ้งไม่ได้ถึงปากเขาจะพูดว่าฉันไม่แคร์อยู่อยากได้อยู่เอาไปเลยนะอ่ะโยนให้มันเลยนะคะพี่น้องขาอืมพูดตามตรงกฎหมายบ้านนี้ลูกคนละครึ่ง ลูกคนละครึ่งอ่าแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงนะคะแต่เราจะเสียเปรียบตรงที่ว่า เราไม่มีงานเราจะดูแลลูกไม่ได้อันนี้คือข้อหลักสำคัญเราต้องอดทนตรงนี้เพื่อที่จะอยู่กับลูกอย่าก้าวออกจากบ้านโดยเด็ดขาดถ้าสมมติว่าเราไม่ยอมหย่าเราอยู่ตรงนั้นเราไม่ผิดเขาไม่มีสิทธิ์ฟ้องเราเลย เราอยู่ในฐานะแม่ที่เลี้ยงลูกนะคะ เนาะ แม่ที่เลี้ยงลูกอันนี้ก็มีเคสตัวอย่างมาแล้วนะมีคนหนึ่งที่ตัดสินใจปึ้งปั้งไม่พอใจก็โดดออกไปเลยมันมีความคาใจในหัวใจหนึ่งพออยู่นานมันมีความรู้สึกว่าเออเนาะวันนั้นเราไม่ได้เคลียร์ อ่าแต่อีกคนหนึ่งไม่มีทางไปขอทนอยู่เป็นปีสองปีจนหาทางออกให้กับตัวเองได้นะจนลุกขึ้นมาหางานทำพอทำงานเสร็จนะอืมกลับมาทำมาบ้านดูแลลูกผัวปกติก็คือเป็นเพื่อนอยู่ในบ้านตรงนี้ฉันขออยู่ตรงนี้จนกว่าจนกว่าฉันจะมีหลักหาทางออกอ่ะฝรั่งเขาก็ไม่ได้ร้ายขนาดเพราะอย่าลืมว่าถ้าแจ้งอืมทางอำเภออย่าลืมว่าคำว่าแต่งงานการันตีนะเราไม่ผิดเขาไม่มีสิทธิ์โยนเสื้อผ้าออกจากนอกบ้านได้ฝรั่งเขารู้กฎหมายนี้ดีแต่เพียงแค่ว่า คนปากร้าย และรู้นิสัยเรา นะอ่านออกว่ามึงไม่ทนแน่นอนถ้าเขาใส่แมลงอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะอย่าให้เขาอย่างรู้แค่นิสัยฝ่ายเรา เราต้องรู้ให้มากอืมไม่ใช่ว่าเก่งนะคะแต่เราต้องเอาตัวรอดถ้าเกิดปัญหาขึ้นแบบนั้น นะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะกฎหมายคุ้มครองนะคะกฎหมายที่นี่อืมจริงๆเนาะแต่ถ้าเริ่มถึงกับทำร้ายนะทำร้ายนิดหน่อยให้เจ็บเป็นแผลเราจัดการตัวเองให้รุนแรงเลยพี่น้องจ๋ากอดมันนั่นแหละนะให้มันทำเลยยอมเจ็บตัว เพื่อ อืมที่จะให้ เราได้เปรียบ ทางกฎหมายถ้าโทรแจ้งตำรวจมีแผล อ่าร้องไห้โวยวายทำให้ฉันบ้า ทำให้ฉันเครียดเป็นโรคประสาทที่ฉันอยู่ไม่ได้ เขาทำร้ายร่างกายฉันเขาผิดเต็มๆและกฎหมายเขาก็จะดูเลยว่า อ่าถ้าสรุปลงมาแล้วเขาจะต้องเสียค่าเลี้ยงดูให้กับเรา นะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งเนาะหลายๆคนเลิกกับสามีไปอยู่บ้านฉุกเฉินหลังจากเป็นเรื่องราวแล้วจบเรื่องราวแล้วมันก็จะไปตามขั้นตอนถ้าเรามีลูกที่นี่อย่าลืมว่าหลวงเขาเข้ามาดูแลอย่างคนไม่มี งานทำเนี่ยถ้าเราไม่มีโอกาสที่จะทนอยู่เพื่อที่จะหาพื้นฐานให้กับตัวเองหางานทำให้กับตัวเองเราก็เต็มตรงดิ่งเข้าไปหาศูนย์ช่วยเหลือสำหรับหญิงเด็กเด็กและหญิงนะคะก็เหมือนเหมือนสมาคมบ้านเราเนาะ อันนี้ที่ยายจ๋าแนะนำไปนะคะถ้าเขารุนแรงยิ่งดี เอาเลยเร็วๆให้สุดๆนะเลวแล้วให้เลวให้มันสุดๆเอามันให้ถึงที่ถ้ามันเลวกับเราก่อน อ่าขอโทษขออภัยแนะนำผิดไหมเนี่ย <laughs> นะ เพราะกฎหมาย อืม การทำร้ายร่างกายนี่เป็นการรุนแรงมาก รุนแรงมากยิ่งเราเป็นผู้หญิงและเรายิ่งเราเป็นแม่ของลูกยิ่งลูกมีปัญหาทำให้ลูกจิตตก นะ อ่าเขาจะเข้ามาทันที อย่าได้กลัว ยุโรปของเราฝรั่งเศส เยอรมัน ฮอลแลนด์ เบลเยียม เรามีกรมสงเคราะห์เขาเรียกว่ากรมสงเคราะห์เนาะ ศูนย์ช่วยเหลือคนตกยาก ศูนย์ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาในครอบครัวนะคะ ศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ก้าวออกไปเราอาจจะได้บ้านพัก ฟรีเริ่มต้นเนาะบ้านพักนะคะของหลวงเราอาจจะเดินเรื่องเรื่องเงินหลวงเข้ามาช่วยในช่วงฉุกเฉิน เพราะฉุกเฉินเนี่ยเขาจะวิ่งมาเอาทันทีถ้าแจ้งนะ อ่า ฉุกเฉินเนี่ยเราจะมีบ้านฉุกเฉินเข้าไปอยู่ ห้าหก วันแล้วเขาจะขยับขยายให้กับเราอีกที นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าได้อาย สอง อย่าได้กลัวนะ สาม เราต้องกล้า นะ แข็งและทำให้เขาดูว่าเฮ้ย ฉันมาด้วยฐานะเมียนะ ฉันเป็นแม่ของลูกเธอนะ เออ ถ้าเธอมาเหยียดอย่างเงี้ย เธอต้องให้เวลาไหมอะ ให้โอกาสไหมอะ ถ้าเธอไม่พอใจแบ่งมาจ่ายมา ในส่วนที่ฉันต้องเดินไป คือเคลียร์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าพูดแล้วไร้ประโยชน์ เราก็ต้องใช้หลักการตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะคะ อยากเป็นกำลังใจทุกๆคนที่ถ้าเจอประสบการณ์ปัจจุบันในช่วงที่ทรมานหัวใจหรือเจอประสบการณ์ที่คล้ายกับน้องเขานะคะ ฝากเข้ามาคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะ ยายจ๋าก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เนาะ ที่ได้คุยกันน้องเขาก็บอกโอเคขอบคุณแนวทางนะคะ ยายจ๋าก็ให้กลุ่ม อ่าใน YouTube เนาะ กลุ่ม Facebook นะ กลุ่มสาวฝรั่งเศสมีศูนย์ช่วยเหลือของ สถานทูตนะ หนึ่งสิ่งเลยย้ำ อย่าให้เขาได้ทำร้ายเรา ถ้าเขาทำร้ายเราย้ำ ถ้ามันน้อยเอาให้เจ็บ เจ็บให้หนัก ให้มันต้องได้รับผิดชอบตัวเรา สาม นะคะ อ่า ข้อสำคัญคือ เราเป็นแม่ของลูก อย่าได้ก้าวออกไปก่อนเขาโดยเด็ดขาด มันเป็นหลักหนึ่งที่เราจะยึดอยู่ตรงนั้นได้ ถ้าเขาไม่แน่จริงหรือเขายังคิดถึงลูกอยู่ เราก็อดทนเพื่อหาทางออกให้กับตัวเอง เราอาจจะหางานทำ ถ้าคุยกันรู้เรื่องโดยที่ไม่อยากเข้าศูนย์ช่วยเหลือนะคะ พอเรามีงานทำเราก็คุยกับเขาเพื่อที่จะขยับขยาย อ่า เพื่อที่จะดูแลลูก ถึงวันหย่าจริงๆ มันก็ไปตามขั้นตอน นะ ตามขั้นตอน ถ้าจะให้เราไปฟ้องเขา ถ้าเขาไม่ผิดเพียงแค่เขามีอารมณ์ร้ายแรง เขาไม่ได้มีอะไรมากมาย มันก็จะ คนไทยเราไม่ทำเอาอย่างนั้นเลยนะ คนไทยเราไม่ทำอยู่แล้วนะคะ การที่จะไปฟ้องก่อน ถ้าเขาไม่ร้ายแรงจนเกินไป ถูกไหม อ่า ก็แค่อดทนนะ เพื่อที่ จะหาทางออกให้กับตัวเอง และป้องกันตัวเองไปพร้อมๆ ถ้าเขาโมโหร้ายแรงหรืออารมณ์รุนแรงนี่อย่าได้ทนอยู่ตรงนั้น เพราะชีวิตเรามีค่ามากกว่านะคะ อ่า มีค่ามากกว่าที่จะมายอมเสีย อืม ชีวิตหรือยกชีวิตให้กับคนที่คำว่าเป็นสามี แล้วบอกว่าตัวเองไม่มีทางไปนะคะ กฎหมายแต่ละประเทศคุ้มครอง หญิงนะไม่ว่าผู้หญิงไทยผู้หญิงที่นี่ก็เช่นกันนะคะการรุนแรงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายมากๆเนาะยิ่งถ้ามีลูกเข้ามาด้วยจุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ เราจะเอามายึดเนาะแล้วก็จะขอความช่วยเหลือได้ง่าย ดีกว่าตัวเราคนเดียวเอาจริงนะคะตัวลูกสาวยายจ๋าจริงๆแล้วสมมุติว่าเข้าไปขอเงินหลวงหรือเข้าไปบ้านหลวงเนี่ยทำได้แต่นาง มีความกล้านะคะนางมีงานเนาะนางไม่อยากเดินตรงนั้นสิ่งตรงนี้ก็เลยหายไปแต่คำว่าศูนย์ช่วยเหลือบ้านฉุกเฉินอ่าเงินหลวงช่วยถ้ามันถึงจุดจริงๆมันไม่มีทางตันสำหรับคนที่เจอปัญหาชีวิตนะเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนที่เจอหรือประสบการณ์ปัญหาปัจจุบันตอนนี้เหมือนกับน้องคนนี้เลยนะคะน้อง เอฟ ซี จากฝรั่งเศสเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันหรือว่าฝาก ถ้าท่านไหนที่อยู่ฝรั่งเศสเนาะมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าลิงก์เกี่ยวกับความช่วยเหลือนะคะวางไว้ให้ยายจ๋าเนาะเผื่อน้องเข้ามาจะได้เพิ่มเติมข้อมูลเพื่อจะหาทางออกให้กับตัวเองชีวิตในเมืองนอกเนาะก็เหมือนตัวคนเดียวแต่ปัจจุบัน โลกออนไลน์นะคะ YouTube Facebook หรือทุกอย่าง อ่ะเราช่วยเหลือกันได้นะคะยื่นมือเข้ามาช่วยกันเนาะ ในเล็กๆน้อยๆแม้แค่คำพูดหรือคอมเมนต์หรือสิ่งที่ควรแนะนำกันในตอนนี้นะคะช่วยกันนะคะพี่น้องคะคนไทยอย่าทิ้งกันเนาะ ถึงเราจะเจอสิ่งไม่ดีจากคนอื่นก็ตามแต่เราจงให้สิ่งดีๆให้กับคนที่กำลังลำบากเพราะสิ่งดีนั้นมันจะทำให้เรามีความสุขในหัวใจว่าเราได้ช่วยคนคนหนึ่งรอดปลอดภัยจากสิ่งร้ายๆได้นะคะดึงสิ่งนี้ออกมาแล้วเรารู้สึกว่าการให้หรือการช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองแค่คำแนะนำหรือแนวคิดหรือสิ่งที่เขาลุกขึ้นมาสู้ด้วยคำพูดของเราเนี่ย มันก็สุดยอดแล้วนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ไว้ณที่นี้ล่วงหน้าเลยนะคะสวัสดีค่ะ